พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 พร้อมกับพนักงานสอบสวนนำสำนวนคดีคลิปเสียงสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา พูดคุยกับนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม โดยคดีดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องจากนายสมคิด เชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง แจ้งความกับตำรวจสอท.1 กรณีที่ให้ดำเนินคดีกรณีคลิปสมเด็จฮุนเซน เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 และพรบ.คอมพิวเตอร์ ซึ่งในวันนี้พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 ได้นำสำนวนจำนวนทั้งสิ้น 1 แฟ้มเอกสารถ้วนประมาณ 50 หน้าส่งให้กับอัยการสูงสุด โดยมีนายศักดิ์เกษม นิสัยโยก ผู้ตรวจอัยการและโฆษกสำนักงานอัยการเป็นตัวแทนในการรับมอบ ซึ่งนายศักดิ์เกษมกล่าวว่าสำหรับขั้นตอนตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหลังจากนี้ อัยการสูงสุดจะนำสำนวนไปตรวจสอบว่าเป็นสำนวนอัยการที่มีคดีนอกราชอาณาจักรหรือไม่ หากเห็นว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักรจริงจะมีความเห็นตามคำสั่ง และตั้งพนักงานอัยการของสำนักงานการสอบสวนเป็นพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบข้อความ โดยต้องดูว่ามีเจตนาประสงค์ให้เกิดผลในทางราชอาณาจักรตามองค์ประกอบความผิดหรือไม่ ทั้งนี้คดีดังกล่าวเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานอัยการที่จะดำเนินการสอบสวน ซึ่งจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ทางรัฐบาลจึงไม่สามารถจะเข้ามายุ่งเกี่ยวหรือว่าแทรกแซงได้ แต่ยอมรับว่าติดขัดในปัญหาเรื่องของสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน ที่ประเทศไทยและกัมพูชาไม่มีสัญญาดังกล่าวระหว่างกัน อย่างไรก็ตามสำหรับคดีนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากเป็นคดีที่สำคัญและถือว่ามีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน